มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เผ็ดหวานมันเค็มอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ กินได้กินดีอร่อยๆจริงๆนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบนางเอกของงานนะคะ ก็คือหน่อไม้ดองนะคะ สองขวดนะคะ มีพี่ข้างบ้านเขาให้มานะคะ <laughs> เราก็สนใจอยู่แล้วนะคะ หน่อไม้ดองแบบนี้อร่อยๆค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาเทใส่กะละมังนะคะ นี่นะคะ สองขวดน่ากินมากๆเลยค่ะ อืม กลิ่นเนี้ย แบบกลิ่นรสชาติเหมือนอร่อยนะคะ <laughs> เทไม่ออกต้องตัดนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตัดขวดเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ย กลิ่นหน่อไม้ดองเนี่ย แบบรู้เลยนะคะว่ารสชาติมันจะอร่อย <laughs> มันมีหน่อไม้ดองบางที่นะคะ มันโอ้ยหลุดมือ มันก็ไม่อร่อยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มีหน่อไม้ดองนะคะ ที่เราเทใส่ชามไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ หนึ่งชาม หนึ่งกะละมังละค่ะ นี่น่าจะประมาณหนึ่งโลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ เราจะใช้ไก่สามชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กะทิสองกล่องนะคะ เป็นกะทิกล่องนะคะ เพื่อนๆ ใครจะใช้กะทิสดก็ได้นะคะ อร่อยๆ ตามด้วยใบโหระพานะคะ โหระพานี่ก็หนึ่งจานนะคะ พริกแกงสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ ชูรสรสดีนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วฝาเขียว แล้วก็น้ำปลานะคะ อย่างละสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกแดงนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันพืชนะคะ เอาไว้ผัดพริกแกงนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดมีประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เราไปลงมือเด็ดใบโหระพากันก่อนนะคะ โหระพานี่ก็สดๆใหม่ๆเลยค่ะ จากต้นอีกเช่นเคยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อกินนะคะ แล้วก็ปลูกไว้ข้างบ้านนี่นะคะ เราก็ได้กินประจำเลยนะคะ นี่นะคะ ประหยัดไปอีก สิบ บาท ห้า บาทนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจวิธีปลูกชำนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นไก่กันก่อนนะคะ ไก่เราก็จะแล่เอากระดูกออกนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็หั่นเนื้อไก่เป็นชิ้นๆนะคะ ประมาณพอพอคำนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเล็กมาก เดี๋ยวมันจะหดนะคะ จะหาไก่ไม่เจอ <laughs> นี่นะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักใส่จานไว้เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เนื้อไก่ นี่นะคะ แล้วก็หั่นพริกนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ นี่นะคะ เราก็ไม่มีพริกสดนะคะ เราใช้พริกแดงจินดาเนี่ยนะคะ หั่นเป็นเฉียงๆประมาณนี้เลยก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่ไปทั้งเม็ดเลยก็ได้นะคะ อร่อยเช่นกันนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ผัดพริกกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะผัดพริกให้หอมให้สุกให้ได้ที่ก่อนนะคะ ผัดพริกให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ <laughs> วันนี้เราใช้น้ำมันมาผัดพริกนะคะ นี่นะคะ พอหอมพอพริกสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทินะคะ กะทิลงไปประมาณครึ่งกล่องหรือกล่องหนึ่งเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ โคเรโคเร ผัดให้มันสุกเข้ากันอีกทีนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ผัดพริกให้สุกให้หอมเข้ากับกะทินะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โคเรไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อย่าแรงมากนะคะ ต้องผัดพริกให้สุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ จะมาใส่ไก่นะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เอาไก่ลงไปคลุกเคล้ารวนให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ รอให้สุกนิดนึง สักนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะเติมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็โคเรโคเรให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ หากใครสนใจเมนูนี้นะคะ ลองดูนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เอาไปทำกินกันได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเติมกะทิลงไปที่เหลือนะคะ อีกครึ่งกล่องนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำนะคะ เทน้ำเปล่าลงไปในกล่องนะคะ ทำเป็นหางกะทินะคะ เพราะว่ามันจะข้นไปแล้วก็น้ำมันจะน้อยไปนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปในกล่องกะทินะคะ แล้วก็เอามา เอ่อ ใส่ให้มีน้ำแกงเยอะขึ้นนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะ เรายังไม่ได้เติมหางนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ก็ผัดโคเรโคเรหอมน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> หอมน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆบอกเชื่อเลยว่าอร่อยเพราะพูดอยู่ตลอดเลยว่าหอมน่ากินนะคะ นี่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาน้ำเทใส่กล่องทำเป็นหางกะทินะคะ นี่นะคะ ล้างกล่องนะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ แกงอันนี้ต้องใช้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ ซดน้ำร้อนๆเนี่ย อืม สุดยอดเลยค่ะ <laughs> รสชาติจะออกเผ็ดหวานมันเค็ม แล้วก็จะมีเปรี้ยวของหน่อไม้นะคะ ความเปรี้ยวของหน่อไม้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ แกงหน่อไม้เปรี้ยวก็ต้องมีเปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆถึงจะอร่อย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ เอ่อ น้ำแกงเดือดแล้วก็ เอ่อ เข้ากับ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ให้มันเข้ากับหน่อไม้ดองนะคะ ให้มันเดือดอีกสักพักนึงนะคะ น้ำหน่อไม้ดองมันจะออกมาแล้วก็จะมีรสชาติที่สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ <laughs> เผ็ดหวานมันเค็มแล้วก็จะมีอมเปรี้ยวของหน่อไม้อย่างที่บอกนะคะ อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแกงเดือดอีกสักพักนึงนะคะ ตอนนี้เราก็เติม เติมหัวกะทิหางกะทิได้เลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ สองกล่องที่เรามีเตรียมไว้นะคะ พร้อมกับหางกะทินะคะ <laughs> เราต้องการกินน้ำด้วยนะคะ ซดน้ำร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้น้ำมันสุกได้ที่นะคะ นี่นะคะ ปิดฝาไว้ก่อน <laughs> ใช้ฝาหม้อมาปิดแทน <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดือดประมาณนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันนะคะ อืม ว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ อืม สุดยอดเลยค่ะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เผ็ดหวานมันเค็มแล้วก็จะมีเปรี้ยวอมเปรี้ยวด้วยนะคะ นี่นะคะ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ แกงหน่อไม้ดองก็ต้องมีเปรี้ยวนะคะ อย่างที่บอกถึงจะอร่อยแซ่บๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ย หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ โหระพาที่เราเตรียมไว้นะคะ หนึ่งจานนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ใส่ใบโหระพาได้เลยนะคะ โอ้ย หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ พอใบโหระพา โหระพาโดนน้ำร้อนนะคะ อืม กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ดูสิคะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันสุดยอดเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เผ็ดหวานมันเค็มนะคะ มีอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ